สวัสดีครับทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับรายการรู้ทันหุ้น ภาคเช้านะครับวันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2568 นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยปรับลงค่อนข้างแรงอันนี้เป็นไปตามที่เราประเมินนะครับ ดัชนีปิดลบ 1.30% นะครับ รับแรงกดดันจากแรงขายในหุ้นเชื่อมโยงราคาน้ำมันดิบ หลังจากนักลงทุนมีความกังวลต่อ Oversupply ในตลาดน้ำมันในปีหน้านะครับ ตามรายงานล่าสุดของ IEA ที่คาดว่าอุปทานส่วนเกินจะสูงขึ้นอีกนะครับผนวกกับความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ลดลงตามโอกาสการหยุดยิงในยูเครนที่มีการแนวโน้มของการเจรจาระหว่างทรัมป์กับทางผู้นำรัสเซียในสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากนั้นหุ้นเดลต้าเนี่ยก็ยังเผชิญ profit taking นะครับถ่วงดัชนีไปประมาณ 5 จุดนะครับตัวเดียว สำหรับมุมมอง SET Index ในวันนี้ทีมกลยุทธ์ KGI มองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะ rebound นะครับแต่ว่าน่าจะยังผันผวนแรงอยู่ยังไม่แน่ว่าจะปิดบวกหรือลบนะครับ ปัจจัยการลงทุนเนี่ยได้แก่ประการแรกตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวเมื่อวันศุกร์นะครับหลังจากทางทรัมป์เนี่ยชี้ว่าการเก็บภาษี 100% จากจีนเนี่ยไม่สามารถทำได้ในระยะยาวความหมายก็คือว่า เขาเองก็รู้ว่าจะเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจทั้งสองข้างนะครับก็เพิ่มความหวังว่าทางสหรัฐและจีนเนี่ยน่าจะยังสามารถตกลงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็เด้งขึ้นมาคาดหวังตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยธนาคารใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยจะต้องเร่งรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ออกมานะครับ ถ้าดูจากสัญญาณของงบของ Tisco ซึ่งเป็นธนาคารเดียวที่รายงานออกมาแล้วเนี่ย นักวิเคราะห์ของเรามองว่ามีโอกาสที่งบของธนาคารอื่นเนี่ยอาจจะออกมาค่อนข้างดีแล้วก็กำไรจากพอร์ตเงินลงทุนเนี่ยน่าจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้มีแรงเก็งกำไรหุ้นแบงก์เข้ามานะครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นความผันผวนน่าจะยังสูง fund flow ต่างชาติเนี่ยกลับมาอยู่ในฝั่งขายสุทธิต่อเนื่องหลายวันแล้วก็น่าจะยัง cap ดัชนีอยู่นะครับ สำหรับปัจจัยภายในประเทศเช้านี้เนี่ยความคึกคักน่าจะอยู่ที่การลงทะเบียนคนละครึ่ง plus นะครับ ซึ่งมีเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับข้อมูลตอนที่เราปิดต้นฉบับเนี่ย ตอนนั้นประมาณ 8 โมงกว่านะครับมีผู้กดรับสิทธิ์ไป 5 ล้านคนแต่ก่อนที่เราจะเข้ามาไลฟ์เนี่ย ข้อมูลล่าสุดในแอปเป๋าตังเนี่ยมีคนลงทะเบียนไปแล้วประมาณ 15 ล้านนะครับตอนนี้ก็เหลือสิทธิ์เพียงแค่ประมาณ 5 ล้านสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะเริ่มใช้จ่ายได้ในวันที่ 29 ตุลาคมถึงสิ้นปีนะครับกระทรวงการคลังก็ประเมินว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยผนวกกับมาตรการอื่นๆที่จะทยอยออกมาในช่วงนี้เนี่ยนะครับน่าจะหนุน GDP growth ไตรมาส 4 เนี่ยให้เติบโตประมาณ1%นะครับจากกรณีฐานเนี่ยตอนที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยทางการ forecast ของกระทรวงการคลังคาดว่า GDP ไตรมาส 4 น่าจะโตเพียง 0.3% ก็เรียกว่าน่าจะมีส่วนช่วยพอสมควรจากมาตรการต่างๆที่จะออกมานะครับ ในส่วนถัดไปนะครับพบกับคุณสุโชติในหุ้นเด่นวันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
สวัสดีครับ เข้ามาที่ส่วนถัดไปนะครับ วันนี้แนะนำเก็งกำไรเนี่ยขอมาดูที่หุ้นตัว CENTEL ในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตัว MTC กับ GPSC ต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาดูตัวแรกก่อนสำหรับตัว CENTEL นะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยวันนี้ก็เริ่มมีข่าวจริงเริ่มมีข่าวตั้งแต่สักประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือจะมีข่าวประมาณว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนะเครื่องบินเช่าเหมาลำเนี่ยนะเข้าไทยเนี่ยเริ่มเห็นการเติบโตในช่วงไตรมาสที่ 4 คือโต year on year นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าน่าจะพ้นช่วงที่แย่ที่สุดไปแล้วสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวนั่นเองนะสำหรับตัว CENTEL เองเนี่ยถ้าอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ล่าสุดที่นักวิเคราะห์ของเราเขียนออกมานะครับก็คือตัว RevPAR หรือรายได้ต่อห้อง เรียกว่าค่าเช่าห้องนะครับต่อห้องเช่าที่ว่างอยู่เนี่ยนะครับมันเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะแล้วก็ตัว same store sales growth นะครับหรืออัตราการเติบโตของยอดขายสาขาเดิมนะในส่วนของตัวธุรกิจร้านอาหารก็เริ่มฟื้นขึ้นมาในช่วงของไตรมาสที่3นะซึ่งโดยปกติเป็น low season นะฮะแต่เห็นการฟื้นขึ้นมาที่ค่อนข้างเด่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับไตรมาสที่ 2 น่าจะเป็นจุดต่ำสุดนั่นเองนะไตรมาสที่ 3 ดีกว่าที่คิดไตรมาสที่ 4 เป็น high season แล้วก็พร้อมกับในเรื่องของมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐนะครับซึ่งน่าจะเข้าที่ประชุมครม.วันพรุ่งนี้นะครับก็คือในเรื่องของท่องเที่ยวลดหย่อนภาษีนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีก catalyst หนึ่งสำหรับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวได้ นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นก็คือยอดจองโรงแรมยอดเครื่องบินเช่าเหมาลำเนี่ยจากต่างชาติมันเริ่มเห็นภาพของการฟื้นนะครับก็สำหรับตัว CENTEL นะครับก่อนหน้านี้ก็ลงไปทดสอบเส้น200วันแล้วก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเป็นภาพที่ดูดีนะฮะผมก็มองแนวรับ 30.5 แล้วก็รอสัญญาณการเบรกตรง 31.5 จนถึง 32 ตรงนี้สำคัญนะถ้าเบรกตรง 31.5 แล้วก็ 32 ได้เนี่ยผมมองเป้าหมายแถวๆบริเวณ high เดิมก่อนตรง 34.5 นะครับ stop loss เผื่อผิดทางตรง 29 ถัดไปตัว MTC นะครับก็ยังคงธีมในเรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะครับช่วงปลายเดือนตุลานะ ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย นะครับเฟดเนี่ยมีประชุมช่วงปลายเดือนตุลาน่าจะลดดอกเบี้ยประมาณ 25 basis point นะครับแล้วก็ของไทยเนี่ยก็น่าจะมีการประชุมตามมาในช่วงของเดือนธันวาอีกรอบหนึ่งนะซึ่งก็คงจะลดนะครับตามเฟดแล้วก็ในเรื่องของมาตรการตั้ง AMC ขึ้นมาซื้อหนี้ NPL นะของทางรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยนะครับน่าจะเป็นบวกกับตัว MTC มากที่สุดนะครับในส่วนของ valuation นะครับตอนนี้ forward PE ตัว MTC 13 เท่านะก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับขณะที่คาดกำไรปีหน้าโต 18% year on year มองแนวรับตรง 40 นะครับแนวต้าน 41.25 แล้วก็ 42 เบรกผ่านไปได้เป้าหมายถัดไป 43.5 stop loss เผื่อผิดทางตรง 39.25 ถัดไปนะครับตัว GPSC นะครับธีมดอกเบี้ยขาลงเช่นกันสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็อาจจะมีธีม story ที่เติมเข้ามาอีกนะครับนะก็คือในเรื่องของต้นทุนพลังงานที่จะลดลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับถ้าราคาก๊าซธรรมชาติลงนะครับต่อให้มาลดค่าไฟเนี่ยแต่สุดที่แล้วเนี่ยมันจะดีกับโรงไฟฟ้ามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นบวกกับตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าทั้งต้นทุนดอกเบี้ยลงต้นทุนพลังงานลงนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยในเดือนกันยาฟื้นตัวเป็นครั้งแรกในรอบ7เดือนนะอันนี้น่าจะเป็นบวกกับความต้องการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าประเภทพวก SPP ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับตอนนี้ price to book อยู่แถวๆ1เท่าเองนะฮะก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรก็มองแนวรับ40แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยพยายามที่จะฝ่าแนวต้านที่ผมเขียนเอาไว้ตรง 41.5 แล้วก็ 43 นะแต่ยังฝ่าไปไม่พ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวลองเทสกันใหม่นะครับถ้าฝ่าไปได้เนี่ยมองเป้าหมายตรง 45 บาทนะครับ stop loss เผื่อผิดทางตรง 38.75 ถัดไปนะครับในส่วนของตัวอื่นที่เคยแนะนำกันก่อนหน้านี้นะครับตัวติดล้อนะครับก็ trailing stop ตรง 21.4 ตั้งเผื่อไว้นะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยระหว่างวันมีหลุดแล้วนะครับแต่ว่าราคาปิดยังไม่หลุดนะครับผมอยากให้ยึดราคาปิดเป็นหลักนะครับตัวสวัสด์นะครับแนวรับ 29 stop loss ตั้งเผื่อตรงนี้นะครับ 29 ตัว True นะครับแนวรับ 10.8 stop loss ตั้งเผื่อตรงนี้นะครับ 10.8 WHA นะครับเช่นเดียวกันแนวรับ 356 stop loss ตั้งเผื่อตรง 356 ตรงนี้นะครับตัว CPO นะครับแนวรับ 47 แล้วก็ stop loss 6.75 ตัวเอราวัณนะครับ ERW นะครับแนวรับ 256 แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อที่ 2.5 ก็คือเมื่อวันศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่ถูกเทลงมาทั้งตลาดนะครับลงมาใกล้ๆรับสำคัญ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมคาดหวังว่าน่าจะมีการเกิด technical rebound นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยแสดงว่ามีอะไรผิดคาดเราต้องตั้ง stop loss หรือจุดล็อกกำไรเผื่อด้วยนะครับถัดไปในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้นะฮะมี 3 ตัวนะฮะหลักๆ ตัวแรกเป็น Atlas นะครับตัว Atlas วันนี้ IPO นะครับอันนี้ก็เป็นลูกของตัวปั๊มน้ำมัน PTG นะครับเป้าพื้นฐานที่ฝ่าย Research เราให้ไว้คือ 4.9 นะครับสำหรับตัว Atlas ก็ทำธุรกิจพวกขายก๊าซ LPG นะทั้งในภาคขนส่งแล้วก็ภาคครัวเรือนนะครับถัดไปตัว HANA นะครับตัวนี้แนะนำเพียงแค่ถือนะฮะก็คาดกำไรไตรมาสที่ 3 ประมาณ 280 ล้านบาท โตทั้ง year on year Q on Q เป็นภาพของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างเด่นนะครับแล้วก็ทาง KGI ไต้หวันเราเนี่ยมองภาพสำหรับอุปสงค์คอมพิวเตอร์ PC นะฮะแล้วก็พวกสมาร์ทโฟนเนี่ยดีกว่าที่เคยมองไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็เลยมองเป็นภาพที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่านักวิเคราะห์ของเราเนี่ยเคยทำตัวประมาณการฮาน่าทั้งปีเนี่ยอาจจะสูงเกินไปสักนิดหนึ่งนะก็เลยมีการปรับลดประมาณการลงเล็กน้อยแล้วก็ปรับไปใช้เป้าหมายปีหน้านะครับซึ่งต้องบอกว่าเป้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงคือ 22.5 เหมือนเดิมนะครับแต่ outlook ดูดีขึ้นนะครับก็แนะนำเพียงแค่ถือสำหรับตัวฮาน่าถัดไปตัวติดล้อนะครับแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานคือ 24.2 นะครับคาดการกำไรไตรมาสที่ 3 ประมาณ 1,300 ล้านนะครับอันนี้ดีค่อนข้างดูดีนะฮะโต year on year ถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีการปรับประมาณการขึ้นปรับราคาเป้าหมายใหม่เป็น 24.2 เดิม 21.3 นะครับตัวติดล้อก็แนะนำซื้อต่อนะครับอีกตัวหนึ่งจริงๆจะเป็นบทวิเคราะห์ประเภท alert นะครับก็คือตัว KTC นะฮะเป็นการรีวิวงบนะออกมาแล้วนะครับก็กำไรออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยนะประมาณ 2-3% เพราะฉะนั้นเนี่ย outlook ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากก่อนหน้านี้ที่เราเคยมองว่าน่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับตัว KTC นะครับ ถัดไปมาดูที่ข่าววันนี้นิดนึงนะครับวันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งในเรื่องของบอร์ด BOI นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทางกระทรวงการคลังนะครับเขาบอกจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดเป็น Big Quick Win ของเขานะครับก็คือโครงการที่ขอ BOI เอาไว้แล้วค้างท่อติดปัญหาอะไรเนี่ยจะเร่งให้จบภายใน 4 เดือนนี้นะครับหรือไม่เกินเดือนมกราคม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีโครงการที่มันคากันอยู่นะครับประมาณ 70 โครงการรวมมูลค่าประมาณ 300,000 ล้านนะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางบอร์ด BOI เขารับลูกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตั้งอนุกรรมการออกมาแล้วนะครับเพื่อทะลวงท่อนะฮะเอาใช้คำว่าทะลวงท่อปลดล็อก 70 โครงการนะครับให้มันเดินหน้าได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองเป็นบวกกับหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะซึ่งเขาก็รอการลงทุนนี้อยู่เนี่ยแหละนะครับถัดไปนะครับอีกข่าวหนึ่งตัวการบินไทยก่อนหน้านี้ก็กังวลกันนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีบอร์ดบริหารใหม่ที่ เหมือนเดิมหรือเปล่าเข้ามาแล้วล้วงลูกทำตัวเองเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเดี๋ยวมันจะทำธุรกิจกันไม่คล่องตัวนะครับล่าสุดก็เหมือนกับว่าทางการบินไทยก็ยืนยันนะครับว่าจะทำทุกอย่างให้มันบริสุทธิ์โปร่งใส นะครับแล้วก็ตั้งบอร์ดเล็กขึ้นมาเป็นคณะกรรมการตรวจสอบนะครับดูในเรื่องของการจัดซื้อซึ่งเป็นปัญหามาตลอดสำหรับการบินไทยในอดีตนะซึ่งอันนี้ผมก็มองเป็นข่าวที่น่าจะดูดีขึ้นนะครับแต่เรารอความชัดเจนในเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นนิดนึงนะครับถัดไปนะครับตัว CRC นะครับอันนี้ผู้บริหารเขาก็ส่งหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นนะครับอนุมัติในเรื่องของการขายห้างที่อิตาลีนะครับแล้วก็ทาง IFA หรือที่ปรึกษาการเงินอิสระเนี่ยก็ให้ความเห็นนะฮะลงความเห็นว่าธุรกรรมนี้มีความเหมาะสมนะครับทาง CRC ก็เลยอาจจะขอให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะมองด้านบวกนะครับให้โหวตให้ผ่านนะครับอันนี้ก็มองเป็นข่าวเป็นกลางสำหรับตัว CRC นะครับไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษอีกข่าวหนึ่งนะครับกระตุ้นการท่องเที่ยวมาถูกทางนะครับอันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับตอนนี้ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะระยะไกลนะครับก็พวกยุโรปเนี่ยนะครับแล้วก็จีนกลับมาดูดีขึ้นนะครับยอดจองภูเก็ตเนี่ยขยับขึ้นประมาณ 7-8% นะครับตอนนี้ยอดจองตั้งแต่ไตรมาสที่4จนถึงไตรมาสที่1ปีหน้าเนี่ยเริ่มมาดีละนะมาส่งดีละนะครับอันนี้ก็เลยมองน่าจะเป็นข่าวบวกมาที่หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนั่นเองนะฮะก็เลยหยิบตัวเซนเทลขึ้นมานะจากก่อนหน้านี้ก็พยายามเชียร์ตัวเอราวัณนะครับแต่ถ้าดูจาก pattern ราคาเนี่ยดูเซนเทลมันจะดูแข็งกว่าเอราวัณนิดนึงนะครับ ถัดไปนะฮะในส่วนของ Technical Analysis นะครับวันนี้เดี๋ยวก็พบ
ครับสวัสดีครับก็มาต่อกันที่ part ทางด้านเทคนิคนะครับก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าตัวดัชนีเนี่ยมีการปรับลงค่อนข้างแรงกว่าที่คาดเอาไว้นะครับก็ทำให้ตัวดัชนีโดยภาพรวมแล้วเนี่ย sentiment เริ่มเสียทรงพอสมควรนะครับหลังที่หลุดค่าเฉลี่ย 10 วันลงมานะครับเดี๋ยวเรามา recap สั้นๆนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดติดลบไปราวๆสัก 17 จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ 1,274 นะครับมูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่นะครับ 3.67 หมื่นล้านบาทนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับโดยมีแรงขายเนี่ยหลักๆมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มขนส่งระหว่างวันก็มีลงไปทำ low บริเวณ 1274 นะครับแล้วก็ขึ้นทำ high บริเวณ 1289 นะครับแต่ไหนก็ตามหากเราพิจารณาจากในภาพรายวันเราจะเห็นได้ว่าตัวดัชนีเนี่ยยังคงเป็นภาวะการแกว่งในลักษณะการแกว่ง sideway up กรอบของตัว up trend channel อยู่ ในภาพราคาในปัจจุบันเนี่ยเป็นการย่อลงมานะครับซึ่งการย่อตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงมา test นะครับแล้วก็ rebound นะครับจากแนวรับบริเวณ 1267 ซึ่งเป็นโซนของตัว outside bar นะครับตรงนั้นเนี่ยน่าจะเห็นการคาดหวังรอบของการกลับตัวได้ ซึ่งก็เป็นกรอบล่างของตัว up trend channel เช่นเดียวกันนะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยตลาดนี้น่าจะมีโอกาสเกิดการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับหลังที่ตลาดหุ้นเอเชียในรอบเช้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ rebound ราวๆสัก 1-2% ขึ้นมานะทำให้ตัว SET Index เนี่ยน่าจะมี sentiment ค่อนข้างกลับมาค่อนข้างดูดีขึ้น โดย upside ที่จะต้องเปิดขึ้นไปเนี่ยเมื่อข้ามบริเวณ 1280 อย่างน้อยวันนี้ถ้ามีการข้าม 1280 ได้เนี่ยผมว่าโมเมนตัมเนี่ยอาจจะกลับมาดูดีขึ้นสำหรับภาพรวมตัว SET Index นะครับวันนี้เรามองแนวรับที่ 1254 1267 นะครับแนวต้าน 1286 1292 นะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับถ้ามีหุ้นอยู่เนี่ย ถ้ามีการสะสมโซนบริเวณ 1270 1280 ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าโมเมนตัมของราคาเนี่ยยังไม่เสียทรง หรือว่าไม่หลุดค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยยังคงสามารถถือต่อได้ แล้วก็รอ take profit บริเวณแนวต้านที่ 1310 นะครับกรณียังไม่มีหุ้นนะครับถ้าลงมานะครับที่แนวเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำฐานราคาเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสะสม แล้วก็เน้นหุ้นที่มีการยกฐานราคาสูงขึ้นนะครับ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เราเลือกนะครับ ตัวแรกเราเลือกเป็นตัว Advice นะครับ ในรอบราคาของตัว Advice เนี่ยมีการปรับฐานลงมาค่อนข้างลึกตั้งแต่ขึ้นไปทำ high โซนบริเวณสัก6บาท30 6บาท40 บวกลบตรงนั้นนะครับ ในรอบของตัวราคาเนี่ยมีการย่อตัวเป็นการแกว่งในกรอบของตัว sideway down ลงมา ซึ่งถ้าหากเราวัดจากในแง่ของตัว Fibonacci retracement เพื่อหาแนวรับเนี่ยลงมา test บริเวณโซน 5 บาทบวกลบแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวแท่งเทียนเริ่มมีแรง rebound กลับขึ้นมา ซึ่งก็สอดคล้องกับตัวของ indicator อย่าง Stochastic ที่เข้าสู่เขต oversold แล้ว ผมมองว่า Advice เนี่ยน่าจะเห็นรอบของการกลับตัวแล้วนะครับ เราเน้นตั้งรับบริเวณ 5 บาทถึง 5 บาท 10 นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ 5 บาท 40 ถึง 5 บาท 50 แล้วก็กรณีผิดทางให้จุด cut loss ไว้ที่ 4 บาท 86 นะครับ สำหรับตัวถัดมาเราเลือกเป็นตัว TU นะครับ ก็รอบราคาของตัว TU ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับในเชิงตัว SET Index นะครับ เราต้องบอกว่าตัว TU เนี่ยค่อนข้างมีความแข็งแกร่งในการเปรียบเทียบ ในแง่ของตัวราคาเนี่ยตัว TU มีการยกฐานขึ้นต่อเนื่องแล้วก็มีการ break out นะครับตัวของ bullish rectangle ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ run ด้วยตัวเส้นค่าเฉลี่ย 10 วัน เรามองว่าตัว TU น่าสนใจนะครับ ถ้าย่อลงมาโซนบริเวณ 12.8 13 บาทเนี่ยผมว่าสะสมได้ แล้วก็มองแนวต้านนะครับไว้ที่ 13.6 ถึง 14.4 แล้วเราให้จุด cut loss ไว้ที่ 12.4 นะครับสำหรับตัวพอร์ตเทคนิคเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ตัว BA นะครับรอซื้อที่ 13.4 13.7 แนวต้าน 14.7 15.2 นะครับ stop loss อยู่ที่ 13.1 ส่วนเอเชียนนะครับรอถือต่อนะครับต้นทุน7บาท55 แนวต้าน7บาท90 8บาท25 แล้วก็ stop loss 7บาท35 นะครับ ถัดมาเป็นตัว HANA นะครับถือต่อต้นทุน 23.9 แนวต้าน 26 บาท 26.75 แล้วก็ stop loss 23 บาท ส่วน PTGC นะครับปิดราคาทุนไปที่ 24 บาทนะครับเอราวัณถือต่อต้นทุน2บาท58แนวต้าน2บาท78 2บาท90 stop loss 2บาท44นะครับส่วนอิชินะครับรอซื้อที่ 12.3 12.5 นะครับแนวต้าน 13.6 14 บาท stop loss 11.9 Centel นะครับลงมาแตะ trailing stop นะครับเราขายไปที่ 30.5 แล้วก็ถัดมาเป็นตัว AI นะครับขายไปที่5บาท35นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวอมตะนะครับปิดราคาทุนไปที่ 15.8 นะครับก็สำหรับภาพรวมของทางเทคนิคมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกับคุณอรรักษ์กับพาตาสารอนุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก SET50 Index Future เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ดาวโจนส์ปิดบวกไป 238 จุดนะคะบวกประมาณ 0.5% มาปิดที่ระดับ 45,952 จุด ขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ปิดลบเล็กน้อยนะคะ 8 เซนต์ มาปิดที่ระดับ 57.54 หลังจากที่ ตรงนี้ก็สะท้อนปัจจัยลบนะคะ จากที่ IEA ออกคาดการณ์อุปทานน้ำมันปีหน้าลดตลาดนะคะตรงนี้ก็ยังสะท้อนปัจจัยลบตรงนี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยว่าจะจัดการประชุมสุดยอดระหว่าง รัสเซียแล้วก็ยูเครนใน 2 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ส่วนปัจจัยอื่นก็คงติดตามความคืบหน้ากรณีวุฒิสภา อนุมัติร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราว ก็คือ government shutdown นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อยุตินะคะ ส่วนปัจจัยอื่นนะคะ ก็ระยะกลางนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นแกว่งขึ้น แต่ช่วงสั้นเป็นลงมากขึ้นหลังจากหลุดต่ำกว่า 820 ลงมานะคะ ประเมินแนวรับถัดไป 805 ก็ถ้ายืน 805 ได้ก็คาดหวังว่าน่าจะเด้งขึ้นไปแนวต้าน 820 แนะนำเปิดลองที่ 805 แล้วก็ปิดสถานะ 820 828 ให้จุด stop loss ที่ 800 นะคะ ส่วนคนที่ได้เปิดลองไปเมื่อวันศุกร์ที่ 820 ก็แนะนำปิดสถานะที่ 828 แล้วก็ 837 ให้จุด stop loss ที่ 815 ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะคาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะ rebound ได้นะคะก็แนะนำเปิด long ที่ 818 แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน 823 828 ให้จุด stop loss 813 ส่วนคนที่ได้เปิด long ไป 823 เมื่อวานศุกร์นะคะก็อาจจะได้ปิดไปที่8โทษค่ะ 818 ในส่วน Go Online นะคะก็วันศุกร์นะคะก็เป็นแกว่งขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะแต่เริ่มเห็นแรงขายทำกำไรออกมานะคะหลังจากที่ทางดอลลาร์เริ่มกลับมาแข็งค่าแล้วก็bond yield สหรัฐปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วน ภาษีของจีนนะคะที่ประธานาธิบดีสหรัฐขู่ว่าจะเก็บนะคะล่าสุดประธานาธิบดีสหรัฐไดโนลด์ทรัมป์ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการจะเก็บภาษีนำเข้าจากจีน 100% นั้นไม่สามารถดำเนินการได้ในระยะยาวนะคะแต่โทษจีนเป็นต้นเหตุของทางตันรอบใหม่ในการเจรจาการค้าตรงนี้ก็ ทำให้ตลาดก็งุนงงนะคะเพราะว่าถ้อยแถลงของประธานาธิบดี ยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็ย้อนแย้งนะคะตรงนี้ก็ ถือเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางปัจจัยลบต่อทิศทางของทองคำนะคะ ในส่วนของทองคำนะคะยังคงมองว่าเป็น บวกนะคะก็แนวโน้มยังน่าจะเป็นแกว่งขึ้นเพียงแต่ระยะสั้นเนื่องจากขึ้นมาแรงแล้วก็เร็วนะคะก็แนะนำว่ารอย่อแล้วค่อยเปิดลองดีกว่านะคะ สำหรับคน ที่ยังไม่มีฐานะนะคะแนะนำรอย่อ ตามแนวรับของฟิโบนะคะ ค่อยเปิดลองโดยแนะนำเปิดลองสัญญา GOZ 25 ที่ 4037 แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน 4137 4237 ให้จุด stop loss ที่ 4007 ส่วนคนที่ได้เปิดลองไปเมื่อวันศุกร์นะคะ 4308 อาจจะได้ปิดไปที่ 4278 ในส่วน Gold Future 10 บาทเช่นกันนะคะแนะนำเปิดลองในช่วงย่อก็คาดว่าน่าจะมีการย่อลงมาแนวรับนะคะ ประเมินแนวรับสำหรับ GF10 V25 ที่ 62350 แนะนำเปิดลองแล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน 63 800 65 400 นะคะให้จุด stop loss ถ้าหลุดต่ำกว่า 61,900 ส่วนคนที่ได้เปิดลองไปเมื่อวันศุกร์นะคะ 66180 อาจจะได้ปิดไปนะคะที่ 65750 ในส่วนของทองคำนะคะเริ่มเห็นแรงขายออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงสั้นอาจจะมีการย่อลงมาบ้างแต่ก็ย่อเป็นลักษณะชะลอลงก็ยังคงแนะนำเปิดลองในช่วงที่ย่อมาแนวรับ ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ